แกโกหกฉันอีกสักครั้งสิ ว่าแกไม่ได้ทำ
โจ๊ก แล้ว อันนี้แกเอาชุดนี้มาจากไหนอะ
ฉันเพิ่งด่าแกไปหยกๆที่แกหนีเที่ยวอีกแล้วเหรอ แกท้าทายฉันใช่ไหม
พอเถอะค่ะคุณ โจ๊กเข้าไปคุยกันในบ้านไป ไปลูกไป
ผมคงเข้าไปไม่ได้แล้วล่ะครับ ผมขอโทษทุกคนนะครับ ที่ผมเป็นแบบที่ทุกคนหวังไม่ได้ ผมเชื่อที่พ่อเตือนแล้วครับ ว่าผมมันเป็นแค่โจรกระจอกข้างถนน ที่คิดโง่ๆว่าตัวเองเป็นฮีโร่
ลุกขึ้นมา นี่แกจะไปชดเพื่อให้ได้เลยขึ้นมา ฮะ ไป เตรียมตัวสอบสัมภาษณ์พรุ่งนี้
ไม่ต้องหรอกครับ ผมไม่ได้สอบติดแต่แรกอยู่แล้ว จดหมายที่พ่อแม่เห็นน่ะ มันเป็นของปลอมครับ ที่ผมสร้างขึ้นมา เพราะสิ่งที่ผมถนัดมาโดยตลอด คือการโกหกและลักขโมยครับ ผมไปปล้นธนาคารมาครับ
แกโกหกฉันอีกสักครั้งสิ ว่าแกไม่ได้ทำ
ผมสารภาพไปหมดแล้ว
จอมโจรโจ๊กเกอร์อยู่ไหน
ที่ชั้น2ห้องนอนผม มีหลักฐานทั้งหมดที่จะมัดตัวผมในชื่อนั้น
แล้วเพื่อนๆในทีมอยู่ไหนบอกก็มอบตัวให้หมด
ผมไม่มีทีมหรอกครับ ผมทำงานคนเดียว
แล้วนี่แกทำไปเพื่ออะไรอ่ะ แกไม่อายเหรอ
มันเป็นสิ่งเดียวครับ ที่จะชดใช้ความผิดทั้งหมดที่ผมทำ แล้วคนอื่นจะได้ไม่ต้องมาซวยด้วยเพราะผม
ดาบ คุมตัวไปสอนอ
ไม่จริงอะไม่จริงไม่จริงใช่ไหมลูกไม่จริง